โอ้ โอ้ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหาย
หวัดดีเด้อหวัดดี จ้าหวัดดีค่ะ จ้าหวัดดีหวัดดี โอ้ยดีใจดีใจ ได้มาเห็นจ้าน้อยคือกันทะเล เกี่ยวข่าวบ่ คุณป้าสวัสดีค่ะโอ้ยคุณป้าฉันก็มา
แม่สา
คุณป้าฉันก็มา
จ้าเอ
แม่สา ก่อนหน่อยเออ
เอ้ยคิดถึงคิดถึง
โอ้เด็กน้อย
เด็กน้อย แม่นอลีแห้งแห้งหน่อยเนาะ
เด็กน้อย
เดี๋ยวตกลงเกี่ยวหมดแล้วข้าว
จ้าหวัดดี ยัง
เอา
หารถอยู่
รถที่เข้ามาอยู่บ่ป้าสา
ว่างันนี่พาใบบุญไปขี่ลงหน้าได้ยังไงเนี่ย
ยัง บ่ฮอดหน้าเลยบ่ไปถึงนาเลย
ขูดเป็นขูด
คือไปบุยางใหญ่แท้
เอา
ลายเต็มข้างรถแล้วตอนนี้
คำเว้าชุมเจ้าชิมะสิออกไปเนาะ
โอ้ยอัน
ใช้คุ้มมาก
ออกไปจังไดเฮ็ดแนวกินแท้
โอ้
ใบบุญใช้คุ้มมากเลยนะมีรถเนี่ย
บ่
แล้ว
มีหยัง
รถ
พอดี
ก้อยกุ้งอยู่บ่
ลุยของจริง
ลาบเนื้อ
คือคือได้ยินว่าก้อยกุ้ง
เอาเบิ่งเฮือนใหม่เฮือนใหม่นะนี่
บ่มีกุ้ง บ่มีกุ้งบ่มีกุ้งจ้าสวัสดีค่ะ
หวัดดีป้าหวัดดี
โอ้
ลุงแหวงออนทัวร์
โอ้
โยกเยก
ไปชมบ้านใหม่กันเถอะ
จ้าจ้า
นะคะ ไปชมบ้านใหม่
เปิดจ้าเปิดเข้า
โหยข้าวได้สักกระสอบแล้วนะ
ชอบหนู
โอ้มะกอกมะกอก เอ้าอืมบักหนัวหนัวมันก็นอนตื่นสายแท้เด้เด้
ตื่นแต่โดนแล้วโอ้ยเขาจะเฮ็ดจะกินแล้วทาแล้ว
โอ้ ตื่นตะดอนนี่ยังมันคือใส่เสือหัวหยองปันดิโกแท้
คุยธุระกับอาจารย์อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงเสือ
ครับ
คิดถึงคอยอยู่บ่
สวัสดีจ้า
ฮะ
ฮะ
คิดถึงย่าอยู่บ่
คิดถึงตัว
คิดถึงคือบ่โทรคือบ่เข้าไปเม่มในช่อง
โอ้ยสิโทร ไอ้ติดต่อจังได
เอ้าก็เข้าไปเม่มในช่องสิคะ
ครับ
คุณไม่เข้าไปเม่มในช่องยายจะเถื่อประชมแล้วยายคิดฮอดเนาะ
งอดอยู่อันนี้
คิดฮอดแตะกอนบ่ได้สาวติดต่อแล้วบ่ผู้สาว
สาวได้อีก
สาวบ้านบุญบุญนะ
ไม่แล้ว
หืม
มาบอกแล้วเนาะเขามาสิบอกคู่ต่อสู้
เจอนุค่ะ ตั้งแต่นู้นไม่ได้เห็นหลายปีแล้ว
โอ้ยดีจังเลยเนาะ
อ๋อลองเพลงคือเก่าลองเพลงฟังแน่
ร้องเพลงอะไร
หืม
เพลงอะไร
ลุงพลหน้าตาดี
นะ ได้หอดซาวหารถไถละ
ฮะ
ได้หอดซาวหารถไถโลด
อืมคำเราดูเนาะ
แนวมันมัก
อ่ะ เบิ่งนุซะก่อน ได้
แม่แม่ไปหาแนวมาถอนมา
มาละหาแต่แนวมาถอนน่ะ
ลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ถอดออกเลย มีแต่รถหาเสียง
ลูกได้ได้เน็ตอยู่บ่ลูก
ไม่ว่าจะไปดีครับ ได้อยู่ครับแป๊บหนึ่ง
อยู่นี่เลยเหรอ
มีอยู่
เปิดเพลงขายอยู่ดิ
เองก็เจ้าหาเสียง
อ่าบิ๊กเป็นยังไง สวัสดีครับ กินความหน่อย พวกเค้ก อ้าวลุงคือขับรถไถแล้ว
โอ้เราอยู่บ่ได้แล้ว
มันกินฮอด
รับกินทอด
ได้คลิปแล้วครับรถไถเอา
อืม อืม โอ้ โอ้ฮะแล้วบันไดเลยไปนำลุงนะ
อืม
ไปแม่ใช่
ไปปรับทาง
ใช่ ไป ไปเอาคลิปไหม มีรถจังสัน หน้า แกไปปรับอยู่หันล่ะแก แกต้องไปปรับอยู่หันแกแหละ
ถ้าตรงที่เราเข้านั่นแหละแกจะไปปรับ
อืม
ตัดออกแล้วมันก็ขึ้นหกคือเก่านะ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
ขึ้นเร็ว
ยาฮู
ไปหายาแน่ๆอ๋อจ้ะ อ่ะ
แกไม่ได้ไปหายา
สวัสดีครับ
ถ่ายเอาพระเอกอันนักร้องเฮานี่
โอ้ยอย่ามาจึงหลายย่านกล้อง
โอ้มึงบ่ได้อยู่กล้องหลายปีแล้วสิ ไอ้พออยากได้กระเป๋าแล้วเว้ยบัดนี้
ไม่ได้ใกล้ดนไม่ได้ใกล้ น้องครับน้องชายครับ
พี่นาทียังไม่มาถึงค่ะ
โอ้ยแต่ สันปานนั้นมาเอากัน
จ้า
อืม
เอาแก้วอันแก้วอันพลาสติกเฮาเด้
เมื่อกี้ลุงไปกับใครไปกับ เอ่อลุงจิม้
โอ
ฮะ
ไปกับโอ
อ๋อ้ไปกับโอ้นะแม่บอกไปกับโอ้นะคะ
น้ำแข็งอยู่ในถังเด้อ
จ้า
ไม่ก็ป้าว่านี่แล้วไม่ทันได้โหลดเลยเอาคลิปมาโหลดได้
โอเคค่ะนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า กินข้าวไหม้ผมได้ภาษาว่า
โอ้บ่ภาษามาคือสิอ่อนแขวแท้
ลุงไปกับจ่าเอ็ม อ่า
กินข้าวใหม่เลยบ่
โอ้ยกินข้าวไหม้แล้วบุญเรียบร้อยแล้ว
โอ้เอามาขอยกำลังอยากอยู่
ลุงไปกับอ้อ
ค่ะเรียบร้อยแล้ว
บ่เบิดค่าแล้วเฮาก็กิน
เอฟซี
เออนี่นี่
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี เจ็ดร้อยสามสิบหก ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทำมันดีมันไปซื้อก็ได้นี่
อ่าลุงฉีดเอ็กซ์ต้าหรือไวอาก้า
โอ้ยแม่ความที่เอามือเฮ้ย
อืม
อิหยังก็
มันไม่ได้ได้อเดี๋ยวเฮา
มาเกาะมาเกาะ
มันยังมีชุกมีบ่เหรอ
เรานุดูขาวขึ้นเนาะ
อันนี้ยังไม่สุกบ่
โอ้
อืมมีบ่อันอยู่บ้านเฮานะ
นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ
เอออยู่นี่สุกแล้วก็จะไม่ได้แล้ว
อืมสุกแล้ว ความอึด
เดี๋ยวจะไปเก็บเอา
เก็บกันแล้วก็ซื้อมานี่นะ
เดี๋ยวจะเก็บเอาตอนบ่ายมันก็หล่น
เออแม่นล่นอยู่เด้อ
กินเองนักเลงพอ
อืมแซ่บ
เอาเฮาบ่มีครูเฮาก็เลี้ยงกินเองแหละ
หนูก็หิวอยู่ได้
เอ
ลุงจิม
ลุงจิมมี่คำแว่นตาเจ้าเหี่ยเจ้าจะมา
อ
ขอกินหน่อยค่ะ
โทษคอยเด้อ
ฮะ
แว่นตาเจ้าน่ะ
กินอะไร
ทำไมอ่ะ
กินน้ำหน่อย
เขาสิลากเอา
ฮะ ลินกินเองนักเลงพอ
เดี๋ยวสาย
พลอย
เอา
บุญกับน้องเอ็มน้องนิวน้องโอ๊ตจะมาค่ะจ้ะ
พลอยเอาให้ย่ากินหน่อยพลอย กินเองนักเลงพอ
เอาโทรศัพท์ข่อยคือค้าง
เราไม่มีคู่เราก็ลินกินเองเนาะ
โทรศัพท์ข่อยค้าง
สวัสดีครับ
โอ้ยกะลิ้นให้แน่เนาะย่านี้
ใช้เบอร์โทรศัพท์แม่
โอ้ย
เอา
ได้ไฟ
เออ
เฮ้ย มันคือบ่ได้จ้ะ
สวัสดีครับ
ไม่ได้ฮอตมิดนึง
ไอเครื่องนี้เดี๋ยวสิโหลดคลิป
ทำไมภาพค้าง
เออใช่
เอาไปโซ่พ่อแม่นะเดินนี่เฮ้ย
เฮ้ย
พี่ทีนะคะสวัสดี
คอย
เก็บเลยเก็บเครื่องละห้าบาทเลย
ครับเอสเอ็นไปเอาสวัสดีค่ะ
อืม
เก็บโลดเฮ้อเคิงละสาวพู
เดี๋ยว
คอย
ไม่เอาเครื่องละห้าบาทเลย
สายบุญกับน้องเอ็มก็ตามมาค่ะ
คอยมาเบิ่งให้แม่ก่อนดิลูก ก็มีเฮาจ้ะ
อ่ะแอนเอาไปเฮ้อแล้วเอ็ดเฮ้อแม่เนี่ย
โอเคเชื่อมแล้ว
เราต้องเฮา
thank you
อุ้ย
เชื่อมเน็ตบ่ เอาไปเฮ้อน้องเอ็ดเฮ้อแม่เนี่ย
มาภาพคือค้างจัง
ทำให้แม่เขา
ใช่ค่ะเชื่อมเน็ต
มิดสมอยเอ็ดมีเปลี่ยนเด้ออัน
งงเลย
เออ
นี้นะปึ๊กก็ฮอดผือนั่น
ชื่อเขาชื่อน้องอะไรเนาะลืมแล้ว
ข้าง
ตัวเล็ก
อ้าว YouTube ข่อยค้าง
เชื่อไหมแม่ผู้ใหญ่นะ อ่ะเดี๋ยวโหลดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะโหลดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ
YouTube กับภาพค้าง
นุคิดถึงสาวกกอกบอก็สร้างว่า
ว่ามันค่อยจะได้ลงกันขึ้นใหม่ว่าภาพค้าง
สวัสดีค่ะครูตีมิยุกิขอบคุณมากนะคะสำหรับอาหารวันนี้นะคะ
อืมขาเอาลง
ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะเสียดายจังเลย
เอาน้ำเปล่าใส่กระติกเลย
ค้าง
น้ำเปล่าใส่กระติกให้เพิ่นกิน
อ๋อ พักของแม่แห่ง
นี่ค่ะ
ภาษาจะเอารถเกี่ยวจ้า
อ่ะแม่
ไอ้ของลุงเลยสะ
เอาคนมันยาก
ลุงเลย
นี่เด้เกี่ยวเบิดละเด้
เออเออเกี่ยวกับเพื่อนละมัดเพื่ออีเนาะมันยะแม่นความเจ้าได้
แม่นเพื่อสิไปคนเพื่อสิมาสียาก
เกี่ยวเสร็จก็โอ้ยอันหาคนมัดอีนั่นก็พอแห้ง
เฮาบ่มีเวลา
เฮ้ย
แม่นความภาษา
ยาย
ต้องขออภัย
เลย
ค่อยกระคำเอารถเนอะ
ด้วยนะครับมาแล้วจ้ะ
ต้องเอามา
จ้างคนก็ยากอีหลีปะลอง คนซุมื้อน่ะถ้าเจ้าบ่ค่อยรับจ้างเด้ บัดนี้ หาจ้างก็ยากยากเด้
แม่นแม่น
จ้างก็สามร้อยไปเสียเลย
ถ้าเลยผู้เดียวมันยากเนาะ
แอดมิวสิก
สี่ร้อยผู้
สี่ร้อยมันได้อยู่พี่น่ะ
อันแฮงแฮงเบิดหลายปะรถ
เพื่อสิมามัดอีเด
เตรียมครกเตรียมเต็นท์จะมานอนวันเยี่ยม
อันนี้นะเอารอบเดียวใส่
แม่นแม่น
แก้ไข้
กระสอบเลย
จ้ะพวกเราก็เตรียมเต็นท์
แม่น
เฮาบ่ได้มาเมื่อยบิด
มาค่ะเพราะว่าคืนนี้พวกเราก็จะนอนที่นี่
อันนี้เลยได้
แม่นหั่นล่ะบัดนี้หาคนสีซอยก็ยากอีกเด้บาดนี้อัน
แล้วลุงว่าไงอะ ภาษาลุงเขาว่าไงปรึกษากันแล้วบ่
ฮะ
บ่เด้
ก็ได้เกี่ยวแล้วบอกโอ้โห
ฮะไม่ได้เกี่ยวซ้ำบ่
แม่ไม่ได้เกี่ยวหรอบอก
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยโอ้
ไม่ได้เกี่ยวภาษาโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดเบิดเบิด
เอ้า โอ้ยอีนายอันนี้
ระเบิดวะ
นอนนี้กันหมด
คนละอันบอลที่เหลือของป้าของลุงบอลนั่นน่ะบอก
ฮะ
อันที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่
โนะ เอาล่ะฝากตามไป
มีแต่ของคอยนี่ล่ะ
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ
แม่
ลืมกดไลค์
ตกลงเกี่ยวไม่เกี่ยว
กดแชร์กด subscribe